นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ทุพพพิยมักกตะชาดก ชาดกว่าด้วยการคบคนชั่วครั้งเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวัน เหล่าภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมถึงความอกตัญญูความประทุษร้ายมิตรของพระเทวทัต ด้วยเหตุเกิดจากเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เหล่าพระญาติก็เกิดความเลื่อมใสออกบวชตาม เจ้าชายเทวทัตก็ขอร่วมออกบวชด้วย และเหล่าพระญาติก็ได้บรรลุมรรคผลในเวลาต่อมา แต่พระเทวทัตกลับได้แต่ญาณขั้นต่ำแค่สำแดงฤทธิ์ได้เพียงบางอย่าง พระเทวทัตมีใจอิจฉาพระพุทธเจ้าที่ทรงเหนือกว่าตนทุกอย่าง จึงมุ่งร้ายและคิดทำลายพระพุทธองค์ถึงสามครั้งครั้งแรกพระเทวทัตได้ว่าจ้างพรานธนูให้ไปลอบสังหารพระพุทธเจ้าอย่างที่ประทับ
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลบลูกธนูจากเราได้พ้นหรอก งานนี้ได้ค่าแรงงามนัก เราต้องทำให้สำเร็จจงได้
แต่เมื่อนายธนูนั้นแลเห็นพระพุทธองค์ พรานธนูก็มีอาการอ่อนเปลี้ยยกธนูไม่ขึ้น จิตใจอันเหี้ยมโหดของพรานนั้นก็กลับกลายเป็นอ่อนโยนด้วยอำนาจพุทธบารมี ทิ้งธนูคลานเข้าไปกราบบาท พระพุทธองค์จึงแสดงเทศนาจนพรานนั้นแลเห็นทางธรรมเมื่อแผนแรกไม่สำเร็จ พระเทวทัตก็วางแผนชั่วครั้งที่สอง คือให้พนักงานเลี้ยงช้าง ปล่อยช้างดุร้ายซึ่งกำลังตกมัน ชื่อนาราคีรี ออกไปหมายให้เหยียบ และใช้งาทิ่มแทงพระพุทธเจ้าในขณะออกบิณฑบาต ช้างนาลาคีรีวิ่งตรงไปหมายทำร้ายพระพุทธเจ้าแต่เมื่อเข้าไปใกล้พระพุทธองค์แล้วช้างนาลาคีรีกลับไม่ทำร้ายและยังหมอบชูงวงถวายความเคารพพระพุทธองค์สร้างความเจ็บใจให้แก่พระเทวทัตยิ่งนัก ครั้งที่สามพระเทวทัตขึ้นไปบนเขาคิชกูฏแล้วกลิ้งหินลงมาหมายให้หล่นทับพระพุทธเจ้าขณะทรงดำเนินผ่านช่องเขาข้างล่าง
ครั้งนี้เราจะลงมือฆ่าท่านด้วยตัวของเราเอง ไม่มีทางรอดไปได้หรอก
เมื่อพระเทวทัตกลิ้งหินนั้นลงไปหินนั้นเกิดไปกระแทกกับก้อนหินตามทางลาดแตกกระจายเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยและสะเก็ดหินก้อนหนึ่งปลิวลอยมากระทบข้อพระบาทของพระองค์จนช้ำห่อพระโลหิต แผนร้ายทั้งสามของพระเทวทัตเป็นการกระทำอันชั่วร้ายเมื่อผู้ใดได้รู้ได้เห็นก็เกิดความเกลียดชังกล่าวติเตียนการกระทำเหล่านี้ไม่เว้นแม้แต่เหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่ยกการประทุษร้ายมิตรที่เป็นพระญาติตนเองของพระเทวทัตมาเป็นหัวข้อในการสนทนาธรรมกัน เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องที่เหล่าภิกษุสงฆ์สนทนาธรรมกันจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุเทวทัตเป็นผู้อกตัญญูประทุษร้ายมิตรมิใช่ในบัดนี้เท่านั้นแม้เมื่อก่อนก็ได้เป็นเช่นนี้ ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีป่าใหญ่แห่งหนึ่งในหมู่บ้านกาสีป่านี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์เป็นที่อยู่อาศัยของสิงสาราสัตว์มากมาย แต่ในความอุดมสมบูรณ์นั้นก็ยังขาดแหล่งน้ำอันสิ่งจำเป็นของเหล่าสัตว์อยู่เนื่องจากในป่าใหญ่แห่งนี้มีเพียงบ่อน้ำลึกซึ่งอยู่ที่ทางใหญ่ชันเท่านั้นสัตว์ทั้งหลายในป่าไม่สามารถที่จะก้าวลงไปดื่มน้ำในบ่อนี้ได้
โอ้ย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 หิวน้ำหิวน้ำ น้ำในบ่อใสแจ๋ว น่ากินจังเลย
นั่นน่ะสิ ใครจะกล้าลงไปกินล่ะ บ่อน้ำนั้นลึกจะตาย ชันก็ชัน ลงไปมีหวังก็จมน้ำตายกันพอดี
สักวันคงมีใครมาช่วยเราได้แหละ ตอนเนี้ยก็อาศัยกินน้ำค้างจากต้นไม้ ผลไม้ไปก่อนละกัน
วันหนึ่งมีชาวบ้านเข้ามาในป่าเพื่อหาไม้ใหญ่ตัดไปทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เดินผ่านบ่อน้ำนั้นเข้าพอดีจึงแวะพักล้างหน้าล้างตาดื่มน้ำกันพอให้หายเหนื่อย
เฮ้ยเดินมากันตั้งไกลแล้วเนี่ยพักกันหน่อยเถอะพวกเราเดี๋ยวค่อยขนไม้กันต่อ
อืม ก็ดีเหมือนกัน ขอกินน้ำกินท่าให้หายเหนื่อยหน่อยเถอะ
เหล่าสัตว์ที่อยู่ในป่าเมื่อเห็นชาวบ้านกลุ่มนั้นตักน้ำออกมาใช้อย่างชื่นใจก็ประสงค์จะดื่มกินน้ำเหล่านั้นบ้างจึงเดินออกมาจากที่หลบตัว
ดูนั่นสิพวกเรา มีคนตักน้ำในบ่อนั้นออกมากินด้วย
โหย เห็นแล้วอยากกินจัง ไปขอน้ำเขากินกันไหมพวกเรา
เฮ้ยดูนั่นสิ สัตว์ป่าเยอะแยะเลยมันออกมาทำอะไรกันเนี่ย
มันคงจะหิวน้ำละมั้ง ดูสิ กินกันใหญ่เลย บ่อน้ำเนี่ย ถ้าจะลึกเกินไป พวกมันคงจะลงมากินกันไม่ได้แน่ๆ
เฮ้ยน่าสงสารจัง พวกเราช่วยตักน้ำให้มันกินหน่อยดีไหม นี่คงหิวกันมากแล้วสิ มองตาละห้อยเลย
ด้วยความสงสารชาวบ้านกลุ่มนั้นช่วยกันทำรางไม้ใส่น้ำและตักน้ำในบ่อน้ำนั้นใส่รางจนเต็มเพื่อให้พวกสัตว์ได้ดื่มกิน
อ้าว ตักน้ำขึ้นมาให้แล้วนะ พวกเจ้าออกมากินกันเถอะ ไม่ต้องกลัวพวกเราหรอก
เมื่อช่วยกันตักน้ำใส่จนเต็มรางแล้วเหล่าชาวบ้านใจบุญก็เดินทางกลับปล่อยให้พวกสัตว์ป่าได้ออกมาดื่มกินน้ำ หลังจากนั้นเมื่อมีชาวบ้านเข้ามาในป่านี้ครั้งใดทุกครั้งที่พวกเขาได้แวะพักที่บ่อน้ำแห่งนี้ก็จะช่วยกันตักน้ำใส่รางให้สัตว์น้อยใหญ่ในป่าได้ดื่มกินเสมอ
รางน้ำนี้คงมีคนทำไว้ใส่น้ำให้สัตว์ในป่าได้ดื่มกินสินะ เอาพวกเรามาช่วยกันตักน้ำใส่รางน้ำนี้กันเถอะ แล้วค่อยไปกันต่อนะ
พวกสัตว์ป่าได้ดื่มกินน้ำกันอย่างมีความสุขด้วยมีมนุษย์ใจบุญเมตตา สัตว์ต่างๆในป่าเมื่อรู้ว่ามีคนตักน้ำใส่รางให้ก็ทยอยกันออกมากินน้ำเวลาผ่านไปน้ำในรางก็เหลือเพียงน้อยนิดเมื่อไม่มีชาวบ้านเข้ามาในป่าก็ไร้ผู้ช่วยเหลือตักน้ำออกจากบ่อนี้ให้พวกมันได้อาศัยดื่มกิน
โอ้ยเห็นไหมอะน้ำหมดอีกแล้ว ต้องเป็นเพราะเจ้ากวางแน่เลย กินเยอะ
เจ้าอย่ามาว่าใครเขาเลย กลุ่มลิงของเจ้านั่นแหละ กินน้ำกันหกเลอะเทอะเต็มพื้นเพราะพวกเจ้านั่นแหละ น้ำจึงหมดเร็วน่ะ
วันหนึ่งมีพราหมณ์ผู้ทรงศีลเดินทางสัญจรผ่านณบ่อน้ำนั้น เมื่อเดินทางมาไกลจนเหนื่อยล้าจึงนั่งพักและตักน้ำขึ้นมาเพื่อดื่มกิน
เฮ้ย พวกเราดูนั่นสิ มีฤาษีมากินน้ำที่บ่อนั้นแล้ว ครั้งนี้ก็จะตักน้ำใส่รางให้พวกเรากินไหมนะ
รออย่างนี้ไม่ไหวแล้ว ออกไปขอน้ำกินกันดีกว่า
เหล่าลิงในป่านั้นเมื่อเห็นมีคนมาดื่มกินน้ำในบ่อก็ดีใจ หวังจะให้ผู้ทรงศีลตักน้ำให้พวกมันได้ดื่มกินบ้าง พวกมันปีนลงมาจากต้นไม้ทำท่าทางน่าสงสารเพื่อให้พราหมณ์เห็นใจ
อ้าว เจ้าพวกลิงนี้มานั่งทำหน้าทำตาน่าสงสารน่าเห็นใจ คงจะหิวน้ำกันละสิ บ่อน้ำนี้ก็ลึกนัก พวกเจ้าคงปีนไปกินกันไม่ไหวละสิ มามะ เราจะตักน้ำใส่รางให้พวกเจ้าดื่มกินนะ
ด้วยความเห็นใจพราหมณ์ตักน้ำใส่รางจนเต็ม พวกลิงเมื่อเห็นน้ำเต็มรางก็ดีใจ ลงมากินน้ำ บางก็กระโดดโลดเต้นบนรางน้ำจนน้ำกระเซ็น เจ้าลิงซุกซนไม่รู้ค่าของน้ำ ไม่สำนึกบุญคุณของผู้ทรงศีล ด้วยไม่เห็นว่ามีสัตว์อื่นใดมากินน้ำกับพวกมัน
เฮ้ย สนุกจังเลย เย็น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 ชื่นใจ
ทางด้านพราหมณ์ครั้นตักน้ำใส่รางให้พวกลิงจนเสร็จแล้ว คิดจะพักผ่อนจึงนั่งลงที่โคนไม้ต้นหนึ่ง
เฮ้อ ขอพักตรงนี้สักหน่อยเถอะ ดูสิ เจ้าลิงพวกนี้ เมื่อไม่มีน้ำก็ทำท่าน่าสงสารน่าเห็นใจ แต่พอมีน้ำจนเต็มรางแล้ว ก็ชะล่าใจเล่นน้ำกันยกใหญ่ ไม่คิดที่จะแบ่งปันให้สัตว์อื่นกินบ้างเลย
เมื่อเจ้าลิงกินน้ำกันจนพอใจ พวกมันก็เลิกเล่นน้ำในรางน้ำนั้น หันมามองพราหมณ์ที่นั่งพักใต้ต้นไม้ แล้วทำหน้าลอกแลกหลอกล่อพราหมณ์
จะให้นั่งพักดีๆไม่ได้หรอก ต้องแกล้งกันสักหน่อย ไม่อย่างนั้นน่ะจะผิดธรรมชาติของลิงอย่างพวกเราอ่าล่อแล่ล่อแล้วเจ๊ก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 
เจ้าวายร้ายลิงอัปรี เมื่อพวกเจ้ากระหายเหน็ดเหนื่อยมา เราก็ให้น้ำดื่มแก่เจ้า บัดนี้เจ้าทำหน้าลอกแลกหลอกเราได้ น่าอนาจใจที่เราให้ความช่วยเหลือสัตว์ชั่วๆอย่างพวกเจ้า ไม่มีประโยชน์เลย ลิงผู้ประทุษร้ายมิตร
ฮ่าเจ๊ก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 ท่านพราหมณ์ท่านได้ยินหรือได้เห็นที่ไหนว่า ลิงรู้คุณคน มีมารยาท มีศีล มีอยู่ เราจะถ่ายคูถรดศีรษะท่านเดี๋ยวนี้แหละ แล้วจึงจะไป นี่เป็นธรรมดา นี่เป็นสภาพโดยกำเนิดของพวกเรา ผู้ชื่อว่าเป็นลิง คือถ่ายคูถรดหัวผู้มีอุปการะ เจ๊ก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 
พราหมณ์ผู้ทรงศีลครั้นได้ยินดังนั้นจึงเตรียมจะลุกไปขณะนั้นเองลิงกระโดดจับกิ่งไม้ทำคล้ายจะห้อยโหนถ่ายรดศีรษะพราหมณ์แล้วร้องเข้าป่าไป
เจ๊ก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 นี่ไงธรรมชาติของลิงนี่แหละคือการตอบแทนที่ท่านตักน้ำให้พวกเรา ฮ่าเจ๊ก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 
พราหมณ์นั้นเมื่อเห็นธรรมชาติของลิงจึงเข้าใจมิได้ติดใจเอาโทษเมื่อชำระล้างร่างกายเสร็จก็ออกเดินทางต่อประพฤติตนรักษาศีลจนสิ้นอายุไข ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตไม่รู้จักคุณมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้เมื่อก่อนก็ไม่รู้จักคุณที่เราทำไว้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่าลิงในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ส่วนพราหมณ์ได้เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า